สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ ได้พุทราช็อกโกแลตมา ก็เลยหาข้อมูลวิธีเลือกซื้อพุทราช็อกโกแลต ให้ได้พุทราช็อกโกแลตที่หวานหอม กรอบอร่อยรสชาติดี ว่าเลือกยังไง ก็ไปได้ข้อมูลมาว่าต้องเลือกลูกที่เนื้อเขาให้ออกเป็นสีช็อกโกแลตอย่างนี้เลยนะคะ จะจะได้รสชาติที่หวานหอมกรอบอร่อย แต่ว่าได้มานี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ พอดีน้องสาวเอามาฝาก ถ้าถ้าเป็นลูกอย่างนี้ ก็จะยังรสชาติก็จะยังไม่หวานเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาปอกชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะชิมที่เป็นสีเขียวก่อนนะคะ สีเขาจะเริ่มออกเป็นช็อกโกแลตเนาะ เป็นจุดๆช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูเอามีดเฉาะเข้าไปนี่ดังก๊อบเลยนะคะ ดูนะคะเนื้อของเขา อันนี้ล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วนะคะ ล้างน้ำเกลือแล้ว ก็ยังหวานหอมอยู่นะคะ หวานหอม หวานหอมอร่อยอยู่นะคะ รุ่นนี้ยังไม่เคยกินเลยนะคะ เดี๋ยวจะปอกที่เป็นสีช็อกโกแลตล้วนๆที่เขาให้สีหมดแล้วนะคะ เลือกดู อันนี้เลือกลูกใหญ่มา อันนี้ให้ให้สีออกสีช็อกโกแลตหมดแล้วอืมหล่นลงไปเสียดายเนาะสีจะออกอ่าเนื้อของเขาเนื้อเนื้อข้างในของเขาจะเป็นอ่าออกสีเขียวเขียวอ่อนๆเนาะไม่ได้เป็นสีขาวนะคะ เนื้อข้างในเป็นเขียวเขียวอ่อนๆอือหือไม่แปลกใจเลยที่เขาขายแพง อร่อยมากค่ะ รสชาติต่างกันมากนะคะ กับที่กับเปลือกที่ยังเขียวอยู่ รสชาติต่างกันมาก อันนี้ก็อร่อยระดับหนึ่ง แต่พอมาชิมสีนี้ที่ไปหาค้นข้อมูลมาว่าถ้าเลือกช็อกโกแลตพุทราช็อกโกแลตต้องเลือกสีน้ำตาลที่ออกช็อกโกแลตแล้วอย่างนี้นะคะ อร่อยกว่ากันจริงๆค่ะ หวานหอมกรอบอร่อย ไม่แปลกใจเลยที่เขาขายแพง อร่อยจริงๆค่ะ จะให้ได้รสชาติจริงๆก็คือกัดไปเลย อร่อยจริงๆค่ะ อ่า พุทราช็อกโกแลต ส่วนมากจะนำเข้าจากจีนเนาะ แต่ว่า ในกล่องนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกที่มาของแหล่งผลิตนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่รู้ แต่ว่า เห็นมีขายตะออนไลน์เนาะ มีขายอ่าพวกกิ่งพันธุ์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในไทยก็จะน่ามีแหล่งผลิตแต่ว่าค้นหาข้อมูลแล้วไม่เจอ เห็นแต่ขายอ่าเป็นกิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราแต่เราหาแหล่งที่แบบให้ผลผลิตแล้วขายเป็นอย่างเงี้ยยังหาไม่เจอ ค้นค้นแล้วแต่หาไม่เจอ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ หวานหอมกรอบอร่อย อืม คือรส รสชาติแบบ ไม่ได้หวานแบบเลี่ยน มี รสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวเข้ามานิดๆ หอม กรอบ ขนาดสีขะสีเขียวที่เป็นเปลือกเขียวก็ยังหวานอยู่นะคะ แต่ว่า สู้ที่เป็นสีช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ พอออกช็อกโกแลตอย่างนี้หวาน หวานหอมหวานกว่าสีเขียวเปลือกสีเขียวเยอะ มีเคล็ดลับดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกวันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ